ของรักเอราวัณนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่าเจอกับนักมวยชาวบราซิล
ครับผม
ชกไปแล้วนี่หลายๆคนบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรแต่กลายมาเป็นว่าโอ้โหของเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับผมหนักเร็วเหมือนกันครับ
นะการเตรียมพร้อมของรักก่อนในไฟนี้เตรียมพร้อมมานานขนาดไหน
ผมสามสัปดาห์ครับผม
สามสัปดาห์
ครับ
น้อยไปป่ะ
ใช่ครับเพราะพอดีเจ็บมืออยู่ครับผมไปเจ็บมือแล้วก็รักษาตัว
อือหือ
ก็บางทีผมมันยังไงอะไม่รู้เหมือนกันครับเขาก็พอหัวหน้าค่ายบอกว่าโทรชกวันนี้ก็เอาเลยครับซ้อมเลย
อือหือเหมือนเหมือนเหมือนคิวชกนี่ขยับมาเร็วขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่า
พอดีก็ รักษาตัว ครับผมครับผม
ใช่นะ
ครับผม
โอ้ก็เลยทำให้ซ้อมเพียงแค่สามสัปดาห์เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
สามสัปดาห์แต่ก็ถือว่าอาจจะไม่เต็มร้อยว่ากันเถอะ
ครับแต่ผมเร่งเร่งเป็นอะไรเป็น
นะฮะกับคู่ชกคนนี้ชาวบราซิลได้มีการศึกษาเขามามากมายขนาดไหนครับ
แต่ผมเห็นแค่ผมศึกษาแค่เขาดูกับเขาดูชกกับอะไรพี่ทรงชัยน้อยครับแค่นั้นนะมีแค่นั้นเองครับที่ผมดู
อ่าฮะ ดูแล้วเป็นไงตอนแรก
ผมว่าผมก็สู้ได้ครับผมสู้ได้
อ่าฮะ
แค่นั้นแหละ
แล้วขึ้นมาเจอกันข้างบนเวทีปะทะกันไปแล้วคิดว่าไงบ้าง
เขาอึดกว่าที่ผมคิดครับ <laughs> เขาก็โดนโดนโดนแต่เขาอึดเหมือนกันครับโดนหน้าอึด
นะ ของเราที่เขาต่อยพยายามที่จะเช็คบินเขาเหมือนกัน
ใช่ครับแต่เสียดายยกแรกหมดยกซะก่อน
นะ
ใช่
ยกแรกที่เราเราต่อยเขาได้ได้นับแปด
ใช่ครับแต่เสียดายหมดยกซะก่อน
นะเลยเลยน็อกไม่ได้เลย
ใช่ ครับผมผมเล็งอ่ะเล็งเหลือกำลังเล็งล็อกเป้าอยู่ที่คางหน้าเลยไม่หมดยกซะก่อน
หมดยกแรกนี่คือเริ่มจับทางเขาได้ละ
ครับผมแต่เขาก็เริ่มยกสองเราก็เริ่มโดนเพราะเขาเริ่มขึ้นมาเริ่มสู้แล้วเราก็โดนเหมือนกันแต่ว่าไม่เท่าไหร่ไม่เจ็บสักเท่าไหร่แต่เราประหยัดอาวุธไปหน่อยไฟนี้ครับ
อ่าฮะ โอ้ เออนั่นน่ะสินะฮะดูประหยัดอาวุธเกินไปแต่ว่ายกสองเราก็ยังเป็นฝ่ายคุมเกมไม่ได้ว่างั้นเถอะนะแต่เขาก็ขึ้นสู้มาจะหมดจะหมดแต่เขาก็ไม่หมดทันทีมีก๊อกสอง
ใช่ครับ ใช่ใช่แต่ยกสามเห็นเขาหมดผมก็เลยเดิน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 แต่เขาก็โต้อยู่เหมือนกันผมก็เดินบี้เดินบี้เพราะผมเห็นก็เวลากอดกันนะเขา
เออ
<laughs> อะไรแบบนี้ครับหายใจแรงหายใจแรงครับผมก็
อ๋อได้ยิน ชัดเจนเลย มันเขาก็หมดดิ
ครับเราก็เดินเดินเดินไม่โดนสักทีเขาเอาก้มหน้าก้มหน้าผมโอ้ยไม่โดนสักทีก็บุบี้ไปเรื่อยๆจนหมดยกครับ
กลายมาเป็นเราต่อยไปโดนหัวเขา
ใช่ครับเจ็บหมดเลย
โอ้นะมือมือข้างไหนที่โดนเจ็บ
ไปหมดเลยครับข้างขวา
ระบมหมดเลยว่างั้น
แล้วก็แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายด้วยนี่เป็นอีกไฟต์หนึ่งที่รักชกแล้วเจ็บตัวเยอะเหมือนกัน
ก็พอใช้ได้ครับ
ก็พอจะได้เหมือนกันนะครับข้อบกพร่องของรักในไฟต์นี้ที่ต้องกลับไปแก้ไข
ซ้อมน้อยอาวุธช้าครับผม
อืม
ประหยัดอาวุธไปหน่อย
อืม
ประหยัดอาวุธไปนิดนึงกักกักอยู่
นะ ก็ยังก็ยังรู้ว่าเราต้องแก้อะไรบ้างว่างั้นเถอะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมในในโอกาสหน้าที่แฟนๆเขาเรียกร้องมาแล้วเกินว่ามันจะมีโอกาสไหมที่รักจะเจอกับทรงชัยน้อยอีกสักไฟหนึ่ง
ผมได้หมดครับได้หมดแล้วแต่เลยครับผม
อยากเจอ
ผมพร้อมชนหมดเลยครับได้หมดเลยเขาติดต่อชกกับใครผมชกกับคนนั้น
อ่าฮะ
ได้ครับผมทำ เฉพาะหน้าที่ของผมผมมีหน้าที่ชกไม่ได้หน้าที่เรียกคือว่าชกใครครับผม
อืมเห็นตอนก่อนขึ้นเวทีรักได้ให้สัมภาษณ์ทาง วี ที อาร์ ไว้ว่าฝันของรักก็คือว่าได้มีการเซ็นวันใหญ่
ครับในปีนี้ครับ
ในปีนี้ด้วย
ครับผม
แต่ว่าชกในไฟนี้ไปแล้วนี่ยังนะหรือไง
ครับผมไม่เป็นไรครับเพราะไฟหน้ายังว่ากันใหม่
ก็ยังก็ยังต้องทำฟอร์มไปเรื่อยแต่ปีนี้พยายามที่เอาให้ได้ว่ากันเถอะ
ใช่ครับ ครับผม
น่านนะครับผมนะ
ผมผมก็ถามย้อนกลับไปนิดนึงครับ
ครับ
คือก่อนที่เราจะเจอนักชกบราซิลนะเอ่อรู้สึกจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักก็คือเขาเกิน
ครับเขาเกินผมก็ไม่รู้ครับผมชั่งน้ำหนักเสร็จผมก็กลับไปพักผ่อนพอมาดูในเฟซอะไรในโซเชียลอะไรแบบนี้ครับเห็นเขาว่าน้ำหนักสิบเจ็ด ร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ผมว่าเราชกร้อยสิบหกนี่หว่าอะไรแบบนี้ ก็เลยเอาเขาเกินนี่หว่า
ก็คือก็คือเกินไปประมาณปอนด์ครึ่ง
ปอนจุดสี่ครับปอนจุดสี่ปอนจุดหกไม่รู้เหมือนกันครับ
ปอนด์ครึ่งเลย เออเราคิดว่าการที่น้ำหนักเขาเกินเงี้ยมันส่งผลต่อต่อเกมการชกในไฟต์นี้ป่ะครับ
เขา เขาตัวใหญ่ครับเขาอึดกว่าด้วยครับพอพอเขา
อืมอืม
เราชกกับตัวใหญ่เขาจะอึดเขาเราทำอะไรแบบไม่ค่อยจะยุบเท่าไหร่ครับ
สมมติว่า
การเขาใหญ่อะไรแบบนี้ครับกล้ามเนื้ออะไร
คือ
พอเขาน้ำหนักเยอะกว่าเขาจะ
ครับ
ทนแรงปะทะเราได้ครับเพราะเราตัวเล็กด้วย
อ๋อก็ประมาณว่าเขา ปอนด์หนึ่งจุดห้าปอนด์เนี่ยมันมันมีผลต่อแรงปะทะ
ก็มีผลครับมี ครับผม
มีผลเลยล่ะ
ว่าถ้าเกิดปอนด์แบบเท่ากันเงี้ยไม่เกินพิกัดนี่เป็นไงคิดว่ามันจะจบแบบ
โอ้ ได้ครับผม
โบนัสป่ะ
ไม่แน่ครับผมผมก็ตอบไม่ได้เกม ผลมาแล้ว
<laughs> ครับครับ ครับ
ครับผมนะครับ อยากจะให้รักได้ฝากอะไรถึงแฟนคลับของรักหน่อยฮะซึ่งซึ่งวันนี้เชื่อว่าดูในในเวทีได้เยอะแน่ๆแล้วก็ในทีวีอีกเพียบเลยคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
<laughs> ผมก็ ผมก็ทำเต็มที่ทุกไฟท์ครับผมก็ช่วยเชียร์ตลอดนะครับเชียร์ช่วยดูช่วยเชียร์ให้กำลังใจผมไปตลอดนะครับผมทำเต็มที่ครับ ชกทุกทีก็สนุกทุกทีแหละทุกครั้งเลยครับก็ถ้าผมไม่หลับสนุกครับผม
นะ
เฮ้ยชอบอ่ะ
<laughs> เออ
เสียดายไหมวันนี้วันนี้ไม่ได้โบนัสสามแสนห้า
ก็เสียดายนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับค่อยว่ากันใหม่ครับ
ไว้ว่ากันใหม่โอเคขอบคุณมากครับรักครับ
ครับ เออ โอเค